เวลาเราจะออกจากสมาธิก็ค่อยๆ เผยอเปลือกตาขึ้นมาเบาๆ อย่าผลีผลามลืมพลั่วขึ้นมางั้นไม่เอานะ ค่อยๆลืมตาขึ้น ค่อยๆเผยอเปลือกตาทีละน้อย ทีละน้อย แล้วก็นั่งนิ่งๆสัก1 หรือ 2 นาที ให้นิ่งเฉยๆ จนเราคุ้นกับความนิ่ง แล้วก็ ถ้ารักษาอารมณ์นี้ได้ก็ให้รักษา นานกี่นาทีช่างมัน อาจจะได้5 นาที 10 นาที 15 นาที มันก็ขยายเวลาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ทำอย่างสบายๆ ให้สม่ำเสมอ ทำไปวันต่อวัน หากินกันไปวันๆ หรือเวลาเรารับประทานอาหาร ทานตอนเช้า มันก็อยู่ได้แค่ถึงเที่ยง เอาทานตอนเที่ยงอยู่ได้ถึงเย็น เอาทานตอนเย็นอยู่ได้ถึงกลางคืน อย่างนี้แหละ นั่งธรรมะก็เหมือนกัน แล้วก็เอาวันต่อวัน วันต่อวัน นั่งอย่างธรรมดาสบายๆ ใจเย็นๆ ไม่ช้าก็จะสมหวังดังใจ